สวัสดีครับผมพบกับผม PDBEAR ครับผมเกม European war หนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เปิดมาเล่นเลย เป็นเกี่ยวกับการป้องกันเมืองมิวนิกนะครับ หลังจากที่ turn ที่แล้วที่อิตาเลียนแคมเปญที่เราสามารถยึดได้ครับ ซึ่งด่านนี้จะต้องป้องกันเมืองให้ได้ภายในเวลา ยี่สิบสอง กว่า turn นะครับ ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่นานนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมขอเชิญท่านผู้ชมรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม ซึ่งด่านนี้ผมขอแนะนำว่าให้ใช้กองกำลังทหารม้าเป็นหลักนะครับ ใช้กำลังทหารม้าโจมตีเข้าใส่หน่วยปืนใหญ่แล้วก็พยายามปั่นป่วนไปเรื่อยๆโจมตีหน่วยปืนใหญ่โจมตีหน่วยเคลื่อนที่ยิงอาวุธเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถช่วยบล็อกการโจมตีได้แบบชั่วคราวและหลังจากนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นแล้วนะว่าจะป้องกันเมืองยังไง ให้ทันภายในระยะเวลา ยี่สิบสอง turn ประมาณ ยี่สิบสอง turn ครับ แล้วก็จะทำยังไงเพื่อไม่ให้โดนตีแตกก่อนถึง ยี่สิบสอง turn เอ้ย ยี่สิบสอง turn นะครับผม โอเคครับ ซึ่งต่อจากนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ชมชมคลิปกันต่อเลย Let's go โอเคครับ ระหว่างที่ผ่านศึกสงครามกันมาครับ ซึ่งผมจะเพิ่มคำแนะนำให้อีกข้อหนึ่งก็คือ พยายามป้องกันเมืองทางด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าเมืองทางด้านหลังโดนตีแตกนี่ก็คือแบบโดนล้อมกรอบแบบเสร็จสมบูรณ์เลยครับผม โอเค ระหว่างนี้ก็ไปกันต่อเลย ถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ใกล้จะได้ระยะเวลา ยี่สิบสอง turn แล้ว น่าตื่นเต้นจัง สาม สอง หนึ่ง ซึ่ง ชนะได้เพราะว่าโชคช่วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าโชคไม่ช่วยก็คือโดนข้าศึกบุกยึดเมืองครับ <laughs>